ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็กลับมีคนเหมือนเดิมต้นซานครับ ก็วันนี้จะมีตู้ปืนเอ้ยไม่ใช่ดิตู้ฮอมาใหม่นะครับผมเน่เป็นฮอระดับ legendary นะครับผมเท่จัดอะดูแบบปกติฮอมันจะมีใบพัดอันเดียวอยู่ตรงกลางใช่ไหมอันนี้มาถึงสองดูใบพัดที่หมุนดิเท่เฉย แล้วก็มีตัวละครผมไม่รู้จะเรียกว่าคาร์บอยหรือมาเฟียดีแหละตัวเนี้ยน่าเป็นมาเฟียมากกว่านะโคตรเท่แล้วก็มี wingsuit ระดับ legendary นะครับผมแล้วก็ท่าเต้นแบบชักกระตุกหน่อยๆอะทุกคน แล้วก็มาเป็นบอลนะครับผมแล้วก็นี่เป็นอ่า calling card ที่ยิงฮอฮอตกอะทุกคนอืมแล้วก็เป็นตัวคลาสใน บี อาร์ เนาะเป็นคลาสซอมบี้แต่มันหมานั่นเองนะครับ แล้วก็กระเป๋านะครับผมโคตรมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นมันก็บางอยู่นะหรือวะ <laughs> ต่อไปคือรถนะครับผมแล้วก็ร่มนะครับผมตึงเฉย ก็คือรถเนี่ยมาจะมาพอๆกับไอ้ calling card เนี่ยนะคือตู้ไหนมาต้องมีรถมาด้วยอย่างนั้นอ่ะ ก็ตู้นี้ผมไม่ได้สุ่มนะผมเพราะแต่ละอย่างผมไม่ได้ใช้เลยมันเป็นของใน บี อาร์ ทั้งนั้นนะทุกคน ผมเป็นแบบสาย เอ็ม พี ไงอืมก็ประมาณนี้นะผมก็ผมมีอย่างหนึ่งคือผมที่จะบอกก็คือผมได้เปิด Battle Pass ไปแล้วนะครับผมนี่เป็น Battle Pass ที่ผมเปิดคือแบบอ่า Premium Pass มันต้องเรียกอย่างนี้ใช่ไหมเพราะปกติคือพรีเมียมถูกแหละ อืมก็ประมาณนี้นะครับผมก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกคือตัวละครนะครับผมผ้าคลุมโคตรใหญ่อะแล้วก็ตามด้วยปืน เอ็ม โฟร์ นะครับผมต่อไปก็คือ Calling Card นะครับ แล้วก็นี่เป็นตุ้งติ้งอย่างกับมาเวลแล้วก็ ซี พี เราจะได้กลับมาทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ นะครับผม ต่อไปก็คือปืน Latex เอ เอ็ม อาร์ นะครับผม ทุกคนอาจจะคิดว่า เฮ้ย นี่มันแบบ scope คูณสามใช่ไหมไม่ใช่ครับ มันคือคูณแปดท่านเข้าใจผิดมาตลอด รวมถึงผมด้วย ผมไม่ได้แบบเหมารวมนะว่าทุกคนแบบอาจจะดูมันคูณสามอ่า ผมดูยังไงมันก็คือคูณสามนะคน ดูดิ โอ้โห มันคือคูณสามชัดแต่มันคือคูณแปดนะทุกคน เออ ต่อไปก็คือตัวละครตัวผู้หญิงนะผมใช้ได้เลยนะแบบเดี๋ยวนี้แบบตัวละครผู้หญิงนะมาเกือบทุก part เลยนะคนถือว่าดีมากเลยนะ ต่อไปก็คือตัวอ่าเกาะทองนะผมผมก็เรียกว่าเกาะทองนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเกาะฟ้าก็จริงแต่พอใช้จริงเป็นเกาะทองนะครับผม ต่อไปก็คือท่านะครับผมดูดูอ่ะปึ๊บใส่ตะโขบสักหน่อยอ่ะชึบปึ๊บเปลี่ยนพันท้ายอึ๊บปึ๊บแอคหน่อยอ้าวหล่อเฉยโอ้โหต่อไปก็คือปืน Hades นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกไหมนะทุกคนก็รอดูได้เลยนะ ปืนผมได้แล้ว ต่อไปคือปืน ดี อาร์ เอช นะครับผมถือว่าเท่ใช้ได้เลยนะเนี่ย ต่อไปก็คือตัวละครอันนี้คือตัวที่ผมอยากได้มาที่สุด ดูโอ้โหนี่มันแนว เอฟ บี ไอ ชัดหน่วยสวัสดนะทุกคน โคตรเท่ต่อไปคือปืน คิว อาร์ นะครับผมแล้วก็ตามด้วยกระเป๋านั่นเองนะครับ แล้วก็อ่ามีอะไรอีกไหมก็นี่เวลห้าสิบก็คือจ่าตัวนี้ทุกคนอาจจะแบบดูแบบเฮ้ยนี่มันตัวแบบ นี่มันตัวเวลห้าสิบจริงเหรอวะ ทุกคนตัวเนี้ยมันคือตัวแบบ มันมาใน Call of Duty เกือบทุกภาคเอ้ยไม่ใช่เกือบทุกภาคก็ เออจะเรียกว่าเกือบทุกภาคก็ได้แล้วทุกคนเพราะมันแบบไม่ได้มาครบทุกภาคแต่มันแบบมาบางภาคอะทุกคนไอจ่าตัวเนี้ยโอ้โหโคตรเท่เลยจ่า แล้วก็นี่เลยเป็นตัวของ Hard Days นะครับผมแล้วก็ อ่ากรอบรูปที่ โคตรเท่แล้วก็นี่เป็นรูปแบบปีศาจทุกคนโอ้โหเฟี้ยวเฉย แล้วก็สิ่งที่เราจะได้มาในแบบพรีเมียมก็จะมีนี่เลยนะครับอย่างแรกคือ นี่เป็นรูปนะครับผมแล้วก็ตามด้วยกรอบรูปนะครับผมแล้วก็นี่ เป็น calling card นะครับผมสามอันนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือก็คือ ก็คือผมจะบิ้วทำไมเนี่ย <laughs> ก็คือขวานเองนะครับผมนี่เป็นขวานตัวนี้เลยนะครับผมถือว่าหล่อเท่ใช้ได้นะเนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือคอนเซปต์ของเราภายในวันนี้ก็คือ การเล่นแบบอ่า ใช่ไหมไงก็คือการแก้ทางลูกซองนะคนสิ่งที่ผมจะมาบอกวันนี้คือการแก้ทางลูกซองนะผมก็คือเราแบบแต่เมื่อลูกซองเข้ามาประชิดตัวเราเราจะทำอะไรยังไงประมาณนี้นะผมก็บอกของแต่งด้วยนะครับวันนี้ ก็อยากรู้หรือยังว่า วันนี้ มันจะมีเทคนิคอะไรบ้างอยากรู้ใช่ไหมอยากรู้แล้วยังก็กดไลค์ก่อนกดแล้วก็ intro มา
ก็ตอนนี้ช่องผมมีการเปิดสมัครสมาชิกนะครับผมก็ใครที่อยากมีสติกเกอร์ตามหลังชื่อแบบเท่ๆก็สมัครสมาชิกเพียงสามสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับผมก็ถ้าใครอยู่กับผมไปนานๆก็สติกเกอร์ที่อยู่หลังชื่อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมบอกเลยว่าหล่อเท่แล้วก็พอสมัครสมาชิกปุ๊บก็จะได้สติกเกอร์สี่ตัวแบบฟรีๆไปเลยนะครับผมแล้วก็อาจจะ ผมอาจจะไปแบก rank ตอนนอก stream บ้างนะครับผมแล้วก็อาจจะมีกลุ่ม Discord กลุ่ม Messenger ทักคุยกันได้นะครับผมก็ประมาณนี้ก็ มาสมัครกันเยอะๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวต้นซ่ากัน
ก็มาดูหน้าเอาปืนของผมกันเลยนะครับผมนี่เลย skin ที่ผมใช้ก็คือ skin สุดแพง แพงได้ไหมวะเก้าร้อย ซี พี <laughs> skin เก้าร้อย ซี พี นะผมโอ้โหแต่ว่าโคตรดวงดีเลยยังจำภาพวันนั้นได้อยู่เลย <laughs> อันแรกผมใช้ตัว Marauder Suppressor นะผมไม่ใช่ Monotic นะ Monotic มันตัวนี้นะอันนี้มัน Marauder นะครับผม ต่อไปคือตัว อาร์ ที ซี Right Extended Barrel นะครับผม ต่อไปคือตัวไม่ติดพานท้ายนะครับผม ต่อไปคือ Perk Speed Up Q คือ perk ที่ค่อนข้างสัมพันธ์กับสำคัญกับปืนลูกซองนะผมสัมพันธ์คืออะไรวะ ต่อไปคือตัว เอ็ม ไอ พี Laser ห้า เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม เฮ้ย แป๊บ ทำไม damage เหมือนคุณมันเขียนว่าสามหกคูณแปดอะ คือเม็ดอ๋อโอเคผมน่าจะ get ผมน่าจะ get ถูกนะก็คือ แม็กเม็ดเดี๋ยวผมว่าผมว่าใช่ปึ๊บอ่าชัดเจนเลย ก็คือ กระสุนลูกซองเนี่ยจะเป็นลูกปลายนะครับผมก็คือเอ้ย เออใช่ลูกปลายโอเคพูดถูกก็คือมันจะมีทั้งหมดแปดนัดนะครับผมแล้วก็นัดหนึ่งมันจะเป็นทั้งหมดสามสิบหกหน่วยโอ้โห แรงนะเนี่ย แรงเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โห คือเรายิงโดนเอวถ้าโดนกระสุนนี้ทุกเม็ดอะตายไม่จะตายตายอะทุกคน ก็วันนี้ผมก็จะไปหนึ่งหนึ่งกับลูกซองลูกซองกับหัวแคนด้วยไอ้ลองแคนหัวแคนนะผมลองแคนด้วยนะครับผมก็อ่าลองแคนเนี่ยไม่ได้จับลูกซองมาเนิ่นนานมากเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเดือดมามากขนาดไหนนะผมก็คือลองแคนเนี่ย คือนับครั้งจับลูกซองได้เลยทุกคนไม่ค่อยได้เล่นลูกซองอ่ะแต่ผมเนี่ยที่เล่นลูกซองเกือบ กับทุกซีซั่นอ่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้นะผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay กันเลยนะผมแล้วก็ไปดู เทคนิคการเล่นด้วยนะผมว่าเราต้องรับมือกับลูกซองไงก็ไปกัน เราเข้าในเกมกันแล้วนะครับผมก็เป็นโหมด Team Deathmatch ด่าน Kill House เองนะครับผมมาวันนี้ก็จะออกแบบ อ่าสาระนิดหน่อยไม่นิดหน่อยเยอะเลยแหละ <laughs> มาพร้อมพร้อม เลเซอร์แบบโคตรโคตรสูงอะทุกคนก็คืออะถ้าสมมติเราเล่นลูกซองอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแบบ ก็คือเวลาเรายิงเนี่ยเราให้ยิงแบบ เน้นระยะ พูดไม่ทันขาดคำ เน้นแบบอืมให้มีแบบมุมให้เราแอบแล้วก็เน้นระยะใกล้เป็นหลักนะผมแต่ว่าอีกอย่างก็คือคนที่แบบเล่นลูกซองไม่เป็นนะครับแล้ว ตายรัวๆเลยโอ้โหเล่นลูกซองไม่เป็นแล้วแบบไม่อยากเล่นลูกซองแล้วแต่ไปเจอคนที่เล่นลูกซองนะผมก็คือการที่เรา อ่า สมมติเราไม่ได้เล่นลูกซองแล้วเราแบบเจอไอ้ตัวที่เล่นลูกซองเก่งๆนะ อย่างที่หนึ่งคือเราต้องเล่นทิ้งระยะนะผม อย่างที่หนึ่งเลยเราต้องทิ้งระยะนะผมก็คือการเล่นแบบเล่นทิ้งระยะก็คือลูกซองมันทุกคนรู้อยู่แล้วว่าลูกซองมันไว้ยิง ระยะใกล้ใช่ไหมโอ้โหผมตายรัวๆเลยว่าแต่ว่าโอ้โหเว้ยก็คือลูกซองอ่ะไว้ยิงระยะใกล้ แต่ว่าถ้าเราทิ้งระยะทุกคนถ้าสมมติเป็นแบบเราเล่น เอส เอ็ม จี อย่างเงี้ยเราก็เล่นทิ้งระยะมาสักนิดนึงให้อยู่ในระยะของ เอส เอ็ม จี แบบประมาณสิบห้าเมตรอย่างเงี้ยทุกคนมันจะไกลไปไหมวะประมาณสิบเมตรอะไรอย่างเงี้ยเพราะลูกซองอ่ะมันต้องการหวังผลในระยะใกล้นะผมระยะกลางเนี่ยมันหวังผลได้น้อยมากเลยนะครับคือแบบ ถ้าเราแบบกลัวสู้ลูกซองไม่ได้อย่างแรกคือเราต้องทิ้งระยะก่อนนะครับผมอย่างที่สองคือถ้าเขายิงเม็ดแรกวืดแล้วสมมติเจอใกล้ๆนะ เขายิงเม็ดแรกวืดแล้วทุกคนเม็ดสองมันแบบต้องมีชะงักใช่ไหมเรามีโอกาสยิงเขาได้นะผมก็คือถ้าเม็ดแรกเขาวืดแล้วเสร็จทีเนี้ยเม็ดสองคือเราสามารถแบบซัดเขาได้รัวๆเลยอะทุกคนแบบ อ่า ถ้าสมมุติเราเล่นปืนกลใช่ไหมเราแบบเราเล่นลูกซองไม่เป็นเลย เราเล่นปืนกลนะครับผมแล้วเราไปเจอลูกซองเนี่ยแล้วถ้าเม็ดแรกเขาวืดเนี่ยมันมีชะงักอย่างที่ผมบอกไปมันต้องยิงปุ๊บชักนิดหน่อยนะครับผมก็คือเรายิงแบบยิงสาดกระสุนไปให้แบบ ยังไงก็มีตายครับผมถ้าเราทิ้งระยะด้วยแล้วยิ่งแบบยิงเม็ดแรกเขายิงไม่โดนเราเม็ดสองมีโอกาสยิงที่จะเราจะตายน้อยมากนะครับผมเพราะคือ ถ้ายิงระยะกลางไกลลูกซองอ่ะทุกคนก็คือข้อเสียเปรียบของมันเลยนะถ้าเรายิงกลางไกลแล้ววืดอ่ะทุกคนเราสามารถโดนเขาสวนมาง่ายมากเพราะเขาไปเล่นปืนกลเขามีจังหวะเยอะกว่าเราเนี่ยอย่างเมื่อกี้ที่ผมโดนยิงนะทุกคนก็คือระยะกลางอ่ะมันมีโอกาสยิงเม็ดเดียวตายน้อยมากนอกจากสองเม็ดตายหรือไม่ก็เราแม่นจริงๆนะครับผม มันต้องแบบอื้อหืออื้อหือ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยนี่มันระยะโอ้โหตายด้วยอะไรวะเนี่ย อ้าวเวอร์ตายด้วยโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยเม็ดเดียวพอเนี่ยทุกคนถ้าเรายิงตรงเอวอ่ะทุกคน มันจะแบบ อ่ามีโอกาสโดนทุกเม็ดอย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคลิปเลยอย่างต่อไปคือเราพยายามจุกนะครับผม คือสมมุติอ่า เราวิ่งวิ่งวิ่งอยู่ ได้ยินเสียงลูกซองแบบยิงเพื่อนเก็บหมดเกลี้ยงเลยแล้วเสร็จเนี่ยมันตามหลังเรามาใช่ไหม อย่างที่เราสิ่งที่เราควรทำก็คือวิ่งต่อไป <laughs> วิ่งต่อไปทุกคนแบบไม่ต้องวิ่งไกลขนาดนั้นวิ่งแบบพอให้เราตั้งหลักหรือมีที่แบบ อ่ามีกล่องอะไรให้เราแอบอะทุกคนเราก็ดักเขาแล้วก็ให้เขาเขาแบบอาจจะเขาแบบอาจจะเดินมาพอดีแล้วเราค่อยยิงอะไรอย่างเนี้ยถ้าเป็น เอส เอ็ม จี นะครับผมแต่ถ้าเราเป็นอ่าสาย อาร์ อย่างเงี้ยเราก็ เราคงไม่ได้เจอระยะกลางใช่ไหมแต่ถ้าเราเจอเอ้ยเราไม่ได้เจอระยะใกล้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเราเจอมันก็ ทำอย่างที่บอกบอกไปเมื่อกี้นะครับหรือไม่ก็จูขึ้นห้องก็แบบสมมติด่านเลสนะครับผมผมยกตัวอย่างมันด่านเลสนะเราก็จูขึ้นไปบนห้องนะครับผมแล้วเราก็สไลด์กลับมาเขาต้องขึ้นมาตรงประตูแน่ๆก็คือยิงโป้งเม็ดเอ้ยไม่ใช่ดิเราไม่ได้เล่นปืนเออลูกซอง <laughs> เราก็ยิงแค่นั้นเองทุกคน ประมาณนี้นะครับมันก็มันไม่ได้ยากทุกคนถ้าเราจะ ฝึกแป๊บนึงอ๋อตายเลยโอ้โหไอเลเซอร์เฮงช่วย <laughs> เลเซอร์เอ้ยเลเซอร์มาดิมาดิเอ้ยโดนได้ไงวะช็อตนี้ไฮไลท์ว่ะ <laughs> ตึงเฉยอะครับมามามา แป๊บนึงรีเลือดก่อน โอ้โหโดนชาร์จเนี่ยทุกคนแต่ถ้าจะฝึกนะสมมติจะฝึกนะทุกคนลูกซองเป็นปืนที่ ฝึกยากไหมถ้าเรามีพื้นฐาน sniper มาอยู่แล้วมันฝึกไม่ยากนะผมอย่างเช่นลองแคนอะ ไม่เคยเอ้ยเคยแต่เมื่อก่อนแต่ตอนเนี้ยไม่ค่อยได้จับลูกซองอะแต่จับ sniper ทุกคนแต่ว่าก็ ก็ดูสกอร์อะ <laughs> ก็ดูสกอร์ก็พอก็น่าจะรู้แล้วใช่ไหมว่าซองมันเล่น มันไม่ได้เล่นง่ายนะผมแต่ถ้าเรามีพื้นฐาน sniper หรือวะโอ้โหเต็มหัวเลย วางเป้าอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะจะง่ายขึ้นเราจะฝึกง่ายขึ้นนะ อันนี้คือเกมเกมแรกในรอบกี่ปีของลองแคนก็ไม่รู้อะทุกคน <laughs> คิดดูเอาเองแล้วดูสกอร์สิ <laughs> อุ้ยหลังเขาตายอื้อหื เนี่ยแล้วก็อ่าลูกซองเนี่ยเขาจะชอบอ่าพวกแบบเวลาเรายิงอ่ะแล้วมันจะซิกแซกใช่ไหมทุกคนเขาจะปัดแบบ gyro แบบ อ่าซิกแซกแบบซ้ายขวาซ้ายขวาเพื่อแบบการโยกทุกคนก็คืออันนี้ผมโยกมากไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวมึนหัวก็คือการโยกทุกคนเพราะว่า มันแบบสมมุติเราเจอ sniper เงี้ยบอกเลยหลบ sniper ได้สบายถ้าเราซิกแซกเนี่ย แต่ว่าถ้าเรา อ่าเดินตรงๆเนี่ยเราโดน sniper ใช่ไหมถ้าสมมุติเราเล่นลูกซองแล้วเราแบบ เจอพวกปืนกลอย่างเงี้ยมันก็ซิกแซกได้นะทุกคนแต่ปืนกลแล้วเขาจะลากตามเราทันนะ แต่ถ้าอ่าเราแบบจะแบบ จะสู้กับไอ้พวกที่แซกซิกแซกยังไงแซกซิกคืออะไรวะจะซิกแซกยังไงก็คืออย่างที่หนึ่งเลยคือแบบ เขาจะซิกแซกแล้วเขาจะสไลด์อย่างอย่างแรกนะทุกคนเขาจะสไลด์มาแบบซิกแซกปุ๊บ พอถึงตัวเราเขาจะสไลด์ปุ๊บแล้วเขาจะยิงเราใช่ไหมทุกคนทุกคนรอจังหวะที่แบบเขาซิกแซกแล้วเขากำลังจะสไลด์เรายิงช็อตนั้นนะเพราะจังหวะนะเขาต้องแบบ ไหนจะมาเราทิ้งระยะด้วยนะเราต้องทิ้งระยะด้วยนะแล้วไหนจะแบบเราสไลด์หนีก่อนก็ได้แล้วเราอ่า พอเขาหันหน้ามาปุ๊บไหนเขาจะวางเป้าอะไรใส่ตัวเราใช่ไหมล่ะเลยแบบถ้าสมมติเขาไม่คมมากแล้วเขาจะวางเป้าใส่ตัวเราเขาต้องใช้เวลานิดนึงนะทุกคนทุกคนเอาเวลาจังหวะนั้นอะไปยิงเขาได้เลยแบบมีโอกาสตายสูงมาก หมายถึงเขานะไม่ใช่หมายถึงเรา <laughs> ตายเอ้ยไม่โดนเหรอ ไม่โอ้โหตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสกอร์ทำไมสกอร์ตามเยอะอย่างนี้ มันก็ไม่เยอะหรอกนะสามตัวมันก็เยอะแหละตกลงเยอะหรือไม่เยอะอะ ขอสักเม็ดไม่ตายด้วยโอ้โห เมื่อกี้ผมยิงไม่โดนไม่โดนเอวไง ถ้ายิงโดนเอวอะตายแน่ๆเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยเนี่ย มาอยู่ไหนอีกอยู่ไหนอีกฟืบ เปี้ยง ตึงเฉยตึงเฉยไอ้สามตัวติดมามามาเปี้ยงอุ๊ยไม่โดนเนี่ยเอ้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคนถ้าสมมุติเราเจอลูกซองแต่เราแต่เราประมาทเขาเกมไม่ได้นะ ถ้าเราเราเจอลูกซองแล้วแบบคิดว่าเขาไม่คมแบบยิงแบบเขายิงเขาต้องวางเป้านานในการยิงเราอ่ะทุกคน แบบถ้าสมมติเขาเจอจ่อหน้าเราเลยแต่เขายิงเราไม่ตายแบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แบบหลายๆรอบนะทุกคนก็คือเราสามารถแบบอ่าเราสามารถแบบ เราไม่ต้องทิ้งระยะถึงกับไกลขนาดนั้นก็ได้นะทุกคนเพราะว่าถ้าเขาต้องใช้เวลาในการวางเป้าเราใช่ไหมถ้าแบบ เขา ถึงระยะไกลอ่ะมันก็ ไม่เป็นไรทุกคนเพราะมันแบบต้องใช้เวลาวางเป้าอ่ะแต่ถ้าเป็นแบบเขาคมอ่ะบอกเลยต้องทิ้งระยะหนักมากเพราะเขาเป็นอะไรที่โคตรตึงเลยถ้าเขาวางเป้าแบบนี้นะทุกคน มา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 อยู่ไหนอยู่ไหน เปี้ยงเอ้ยไม่ได้เปี้ยงซูมยิงก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย มามามา ขอยักเน้นๆโอ้โหซูมยิง ถ้าแบบซูมยิงระยะกลางบอกเลยถ้าถ้าคนโดนยิงแบบหัวหรือเอวเนี่ยเม็ดเดียวอยู่แล้วเอ้ยอยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ยมองไม่เห็นเนี่ยโอ้โหยังชอบเลยไหนวะเปี้ยงโอ๊ยไม่ตายวะ ไม่ตายหรอไม่ตายต้องซ้ำตลอดเลยเฮ้ต้องให้ซ้ำระยะนี้ระยะนี้ ระยะนี้ ระยะนี้ ยังไงยังไงยังไงโอ๊ยไม่โดน ยังไงโอ้โห อ้าวตายจนได้ โอ้โหอะไรครับเนี่ย จุกอยู่คนเดียวเลยโอ้โหเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห น่าทุกคนลูกซองมันต้องใช้เวลาในการวางเป้านะครับผม ถ้าเราคมๆแล้วไม่ต้องแบบใช้เวลามากไง ยังไงมันก็ต้องใช้แบบสักเสี้ยววิมันต้องวางเป้าทุกคนถ้าไม่วางเป้าเรายิงไปมั่วมันไม่ตายไง อยู่เอ้ยหลัง หลังเอ้ยแบบโอ้โหใจโลกดเองโอ้โหอะไรครับเนี่ย เวอร์เวอร์เวอร์ นี่เม็ดเดียวพอเนี่ยทุกคนระยะไกลถึงเรายิงโดนเอวก็เม็ดเดียวพออืม เอ้ยหลัง แป๊บแป๊บแป๊บ ไหนวะ อือหืออุ้ยไม่ตายเดี๋ยวยิงโดนเท้าอือหือยิงโดนเท้าไม่ตายโอ้โหเกิน ฟึบ เปี้ยงเดียวอุ้ยแบบหนึ่งจุกโอ้โห เอาปืนไปเล่นอีกอ้าวยังชอบเลยอะไรกันครับเนี่ยอือหืออือหือขอยิงเน้นๆหน่อยเมื่อกี้เข้าสู่สู่ช่วงสายะสายะอะไรคือสายะวะต้น <laughs> สาระ <laughs> อะไรคือสายะวะงง มาดิมาดิ ขอเม็ดเดียวโอ๊ยไม่ตาย ไม่ตายหรอต้องให้ซ้ำตลอดเลยเออเฮ้ยงงเลยเมื่อกี้ไม่ตายได้ไงวะ โอ๊ยไม่โดน ไม่โดน What? What the fuck? เฮ้ยเมื่อกี้กระสุนมันทะลุตัว ใช่เหรอวะเฮ้ยกระสุนมันทะลุตัวเหรอวะเมื่อกี้ ขอ kill cam โอ้โหก็ได้ kill cam มาก็จบเกมที่เรียบร้อยนะผมก็สามห้าต่อสามสิบสามนะผม อันนี้ kill cam เขายังตึงนะครับ ปึ๊บกระโดดมาเม็ดหนึ่งปึ๊บตามด้วย เม็ดสองโอ้โห ตึงเฉย ไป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  ผมก็ได้แต้มทั้งหมด สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คนตอนนี้ยังไม่ได้ท่าใหม่เลยอยากได้ท่าใหม่แล้วเนี่ย บึ้งอ้าวบึ้ง ตึงเฉยผมก็ได้ไปทั้งหมดสามสิบห้าคิวคน ตึงเกินก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับคลิปของผมภายในวันนี้นะครับ ก็แบบถ้า step ภายในวันนี้ความรู้ภายในภายในวันนี้แบบเป็นประโยชน์ต่อใครก็ยินดีมากเลยนะครับผมเพราะว่า step พวกนี้มันแบบ อ่าบางคนยังไม่รู้อ่ะทุกคน เช่นสมมติมือใหม่อย่างเงี้ยบางคนเขาก็ยังไม่รู้ใช่ไหมล่ะเขาเพิ่งมาเล่นเกมเนี่ยทุกคนก็เลยบอก step ให้แบบเผื่อบางคนที่ยังไม่รู้นะครับแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดกดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่นะครับผมครับบ๊ายบายฟิล